ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 แรม 8 ค่ำเดือน 4 เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า เตละปัตตัง ยถา ปริอรยะ เอวังสจิตตมนุรักเข แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า พึงรักษาจิตของตน เหมือนคนประคองบาตรเต็มด้วยน้ำมัน ธรรมดาจิต เป็นสภาพที่เปลี่ยนแปลง ปรวนแปร อ่อนไหวง่าย หรือเปรียบเหมือนใบหญ้า ที่ต้องลม ฉะนั้นจงรักษาจิตไว้ให้ดี คือประคับประคองจิตไว้ โดยอาศัยสติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัวคอยกำกับอยู่เสมอ จิตจึงจะไม่หวั่นไหวฟุ้งซ่าน ไปในอารมณ์ต่างๆถ้าฝึกจิตจนเป็นสมาธิดีแล้ว จิตก็ไม่หวั่นไหว เหมือนคนประคองบาตรที่เต็มด้วยน้ำมัน การฝึกจิตอยู่เสมอ จึงจะมีแต่ทำจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่มั่นคง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนตลอดไป เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย มาพบกันอีกครั้งในวันพระ เช้านี้พูดถึงเรื่องของ การประคองจิต เหมือนคนประคองบาตร ที่จริงบาตรนี้เจ้าชาวสำหรับพระ ถือ <laughs> ออกบิณฑบาตหน้าบ้านญาติโยม แต่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าคน นั่นหมายความว่า ญาติโยมจะถือบาตรก็ได้ เหตุไรที่พระพุทธเจ้ายกตัวอย่างว่า ให้คนประคองบาตร เหมือนเต็มด้วยน้ำมัน ก็เพราะว่า ในครั้งพุทธกาลนี้ เวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม โดยมากพระองค์จะยก อุปกรณ์หรือว่า เหตุการณ์เรื่องราวตามสภาพแวดล้อมนั้นๆบาตรสมัยก่อนนี้เป็นภาชนะที่เห็นได้ง่าย พอยุคสมัยเปลี่ยนไปภาชนะก็มีเพิ่มมากขึ้น ท่านผู้ฟัง หากนึกถึงบุญกุศลเวลาทำบุญนี่ เดี๋ยวนี้เรามีภาชนะจ่ายซ้อยกันมากมายนะ วันก่อนได้ยินแฟนรายการท่านหนึ่ง ที่โทรเข้ามาในช่วง ตอนเช้า2 ชั่วโมงของตอนเช้าที่ลุงวีได้ เปิดสายโทรศัพท์ ให้โทร เสียงเข้ามาขอเพลง ลุงวีก็พูดสัพเพเหระทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ยินอยู่เป็นประจำก็คือมักจะทักทายท่านผู้ฟังโดย คำถามว่าหุงข้าวแล้วไหม เตรียมตัว หุงข้าวปรุงแกงใส่บาตรแล้ว <laughs> ทีนี้มีโยมท่านหนึ่ง อาตมาก็จำชื่อไม่ได้ว่าใครแล้ว บอกว่าเนี่ยดับจันแล้ว พอว่าดับจันแล้วลุงวีก็ยกว่า เอาข้าววายจันบนนั่น <laughs> ถึงโยมท่านนี้ก็บอกว่ามันในวายบน เนี่ยเพราะว่า วายล้างนี่บางที่ปลาก็ไม่ได้ตัก แล้วก็ คนโดยมากนี่ส่วนมาก เวลายกชั้นมาวัดถ้าปลาไม่ได้ตักแล้วรู้สึกว่าไม่ได้บุญ แล้วก็จะบ่นกันว่าโอ้ปลาไม่ตักข้าวเลย ตันผู้ฟังตันนี้ก็เลยบอกว่าก็วายบนเลย พอปลาเปิดจันถึงในปอบข้าวก่อนตักข้าวก่อน ก่อนตักกลับ <laughs> ทีนี้ลุงวีก็ยกแล้วว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชั้นนี่มันก็มีมากมายหลายแบบ ที่เราปินโตนี่ พระรุ่นใหม่นี่ไม่ปลื้อท่านมีความสามารถในการเปิดชั้น แต่ว่าพอล่วงตาล่วงบางทีเดี๋ยวมึนอยู่เดี๋ยวหันอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้เรื่องจริงแต่ทุกคน อาตมานี่พบบ่อยๆอย่าว่าแต่พระเลยโยม มีโยมคนหนึ่งนะ วันนั้นวันพระ ก็ อยากจะ เรียกว่าเอาจันไปเปิดเพราะว่าเจ้าของนี่ก็อนุญาต หลังจากพระชั้นเสร็จแล้วก็โยมก็ รับประทานหรือว่ากินต่อได้ โยมคนนี้แกปล้ำอยู่ปากหนึ่ง คนแต่เล็กก็ปล้ำมันเชื่อกินโตเลย ปล้ำเลยก็เปิดไปออก ถึงบอกไหนทันมาช่วยเปิดทีดิ แล้วมาบอกแล้วมันอยากอะไรกันมือดันไปดิดันไปที่กูจับนะ ดันไปดันกลาง แกก็ปล้ำแล้วเราเปิดไม่ออกก็เลยช่วยเปิดได้ มันเหมือนกับว่าระงัดนิดเดียวคิดนิดเดียว เปิด ในจันทร์ไม่ไหม <laughs> แล้วก็มีมา ถ้ามองเป็นเรื่องดีมันก็ดีตรงที่ว่ามันมีความหลากหลายให้คนก็ได้ใช้ตามความชอบ นะ ชันบางไส้บางยี่ห้อบางประเภท เรียกว่ามี ขว้าปิด ซ่อนแกงฮอกกันป้องกันแกงฮอกปิดเน้นนะ เรียกว่าเซฟอย่างดี บางชั้นก็มีความแข็งแรง บางประเภทนะปิ่นโตบางไส้บางชนิด เซฟที่ล็อกกันเลย เรียกว่าถ้าโยมเดินด้นกลิ้ง กับข้าวไม่เสียหาย <laughs> หรือว่าชัน ปิ่นโตบางไส้นี่ มีความปลอดภัยในเรื่องของ มดแมลงไม่สามารถที่จะก้าวไปได้ นะบางไส้ก็กลิ่น ลูกโตลูกเนียง แกงก็ไม่สามารถที่ ออกมาได้ บางคนแพ้เหนียวเรียน ชันอย่างนี้ก็กลิ่นเหนียวเรียนไม่สามารถออกมาได้ อันนี้มองในแง่ดี แต่คนแต่แรกบอกว่ามันเปิดยากบางที นั่นเรื่องของชัน คนที่เล่งธรรมะเจ้านี่เล่งเรื่องความเป็นมาของชันทั้งนิดท่านผู้ฟัง ชันเรือปินโตนี่เป็นภาชนะที่สำหรับใส่อาหารเราทราบเป็นอย่างดีแหละ รูปทรงกันโดยมักเป็นรูปทรงตั้งๆนะ รูปทรงกระบอก <laughs> มีหลายขนาด ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ นะ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ต้นมักจะเป็นชันสแตนเลส แต่ถ้าญาติโยมนึกได้นึกถึงชันนั้นใช่ไหมชันเล็กเรื่อง อันนั้นมีมานานแล้ว เกิดมาก็เห็นเลยชันนั้น แต่พอยุคต่อมานี่มีชัน ทองเหลือง นะทองแดงมีไหมอ่ะ ชันเงินชัน เงินนี่พอเห็นบ้าง แต่ชันทองคำนี่ไม่เคยเห็นที เพราะถ้าเคย ยกชันทองคำมา ทำบุญนี่คิดว่า คงจะไม่โทษควักชันเลย ไม่โทษควักให้ใครไปล้างโต๊ะหน้า แค่ป่าลบบาน <laughs> แต่ไม่เคยเห็นนะชันทองคำ อาจจะมีในพิพิธภัณฑ์กลาง นะชันแต่แรกคง เจ้าคุณหมุนนายน่าจะมี แต่ราคาแพงปัจจุบันคือชันทองเหลืองนี่ก็ถือว่าราคา สูงนะ ชันสเตนเลส บางยี่ห้อเกรดดีๆชันนี่จะมีเรียกว่า เตียว คนบ้านเราก็เรียกว่าก้าชัน <laughs> เดใจชัน เนี่ย คนภาคกลางนี่ก็เรียกชันเป็นเต้านะบ้านเราเรียกเป็นไส้ เมื่อก่อนนี่ก็เข้าใจผิดนะคำว่าปินโตนี่น่าจะมาจากภาษาโปรตุเกส ประเทศไทยเราได้รับวัฒนธรรมมาจากโปรตุเกสมากนะ สมัยก่อนนี่ก็มาต่างเรือมาต่างเล ทำการค้ากับประเทศไทย แต่พอเสิร์ฟไปเสิร์ฟมานี่ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะไม่ใช่เป็นภาษาโปรตุเกส มันน่าจะเป็น ภาษาของคนเอเชียนี่แหละ แก่ๆบ้านเรานี่ เพราะมันมีความ ใกล้เคียง กับภาษา ญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน นะเบนโต เบนโต เบนโตนี่ คือเป็นกลองก้าวภาษาญี่ปุ่น หรือว่าถ้าแก่ก็มาเลยแต่นุกัง แล้วก็อยู่ในประเทศไทยมาชนชาติจีน คนจีนก็เรียกว่าเปี้ยนตัง <laughs> เป็นการเด็ดใส่อาหารเหมือนกัน ถ้านึกถึงจาน ภาชนะของคนจีนนะมันจะเป็นเหมือนไม้นะ หรือว่าท่านผู้ฟังลองนึกภาพ อาหารจีนเลยนะส่วนมากก็จะมี คล้ายๆแถวภาคอีสานบ้านเรานะที่เขาเรียกอะไรกระติบข้าวเหนียวนะ แต่ของจีนนี่จะเป็นไม้ใส่พวกซาลาเปาใส่ พวกมันโถ <laughs> นึกถึงหนังจีนนะที่ใส่มันโถ เป็นชั้นไม้ เอาที่นี่วิธีการบรรจุอาหารลงไปในชั้น ความจริงมันเป็นธรรมเนียมนิยมมานานแล้วที่เขาใส่ข้าวไปชั้นล่างท่านผู้ฟัง นี่คิดเอาเองคิดว่าการที่ใส่ข้าวไว้ชั้นล่างนี่คงจะเป็นเพราะมันมีน้ำหนักไหม นะกล้องเบาไหวเบิ้นกล้องหนักไหวหลางไหม หรือบันหรือ คนที่เขาใส่ข้าวไว้ชั้นล่าง แต่แรงเดียวนั้นมันถ้าพอไปเป็น วันสำคัญทางศาสนาหรือว่าประเพณีที่คนมากที่สุด บุญศาสตร์เดือน10ว่าปลาเปิดชั้นกันก็เวอร์แกเลยเตียงแล้วบางที <laughs> ว่างเปิดกันจันไล่รอยไส้ไล่รอยเต้าเปิดกันไม่วาดไม่ไหวบางครั้งต้องให้ลูกศิษย์ลูกโยมมาช่วยเปิดให้ หรือบางทีก็บอกว่าญาติโยมเจ้าของจัน เปิดใจทาดมันเลยปลาตักแล้วก็ช่วยสอนลบให้กัน เนี่ย คือ ข้าวไว้หลังแล้วก็รองมาก็คือเป็นกับจันบนสุดส่วนมากจะเป็นผลไม้หรือว่าดม ขนม ข้าวสุกที่คนปักใต้บ้านเรานี่แหล่งปักใต้นะ ปากกลางปากอื่นนี่ ก็ไม่รู้ว่าแกงอะไรมั้งก็แกงตามประเพณีนิยม ของแต่ละปากนะ ถ้าปากใต้ก็เนี่ยข้าวสุกข้าวต้มก็มีเหมือนกัน ข้าวต้มปัจจุบันส่วนมากจะใส่ถุงอีกชั้น ข้าวผัดข้าวยำด้มจีน ถ้าแกงปากใต้บ้านเรากันโดยมักเป็นแกงส้ม แกงส้มนี่มันก็ไล่ส้มนะ แกงส้มก้ามมังแกงส้มหลอกโกมังแกงส้ม ทั่วมั้ง โอ้ไล่ส้มตอดนี่เดี๋ยว <laughs> ก็มาตอดมันถึงหัวใจปักกันนะ เหนื่อยแล้วไม่แต่กวางว่าจะเจ้าไปนี่แรงเรื่องอาหาร <laughs> แต่คนปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยรับประทานข้าวเช้าโดยมากการนำชากาแฟ บ้านป้าน้อมบ้านนาต่อนี่หนังกันเต็มเลยป่านนี้ นะร้านน้ำชานี่ ก็มีหลายร้านเหมือนกันนะ นอกจาก เกท่านี่วิทยุแล้วกันในลาดควนนุ่นก็มี น้ำชาเขากินดีกันร้านนู้น อ่ะ ลบมาเรื่องแกงนะ แกงส้มแกงเทหรือว่าแกงพลาว แกงน้ำเคย พวกผัดเผ็ดอะไรต่างๆชั้นต่อมาก็เป็นแกงจืดแกงเลี่ยงต้มยำ เรียกว่าสดน้ำได้ <laughs> ผัดต่างๆมีมากมายหลายผัด ผัดวุ้นเส้นผัดผักอะไรแบบนั้น ก้องตอด ที่มีมานานแล้วส่วนมากไม่ค่อยคาดก็คือปลาเค็มปลาทูไข่ปลาตอด หรือเลยไปถึงก้องตอดประเภทขนม ตอดมันกล้วยตอด ทีนี้จันบนสุดก็เป็นนมเหนียวห่อนมชันนมรังผึ้ง นม อะไรก็เรียกว่า นมเตเรกันนมสด นมดวงนมหมดนม อ๋อ อะไร นมลูกโดดลูกตาล นมขอม หรือนมทันสมัยบางคนญาติโยมบางท่านก็ ไม่ได้ไปลาดว่าเช้าๆก็ซื้อ นมตามร้านสะดวกซื้อใส่ขึ้นมา แล้วก็ผลไม้ต่างๆหลายประเภทตามฤดูกาล นั่นคือเรื่องของ ปิ่นโตชัน <laughs> เอ้าแรงตามมากันมั่งตอนนู้นกลางเดือนหมดเวลาแล้ว เวลากันลวงไปลงไปเร็วนี่ ธรรมะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของความดีวะนะ ความดีนี่พูด กี่เดือนกี่ปีก็ไม่หมด เราต่างหลายนี่ก็ต้องทำความดีไป ตลอดชีวิต ความดีมีลักษณะในการทำนี่แบ่งเป็นสอง ลักษณะ คือความดีที่ทำแล้วให้ผลดี เพื่อตนเอง และก็ความดีที่ทำเพื่อส่วนรวม นี่คือความดี แต่ความดีนั้นมีลักษณะที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือขึ้นชื่อว่าความดีแล้วนี่ ดีสำหรับ ทุกชาติทุกศาสนา เราเห็นได้ว่าแต่ละศาสนานี่บอกแล้วว่า สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น นะ ดีต่อส่วนรวมก็คือดีต่อหมู่คณะดีต่อองค์กรดีต่อชุมชนดีต่อสังคมดีต่อโลก ดีต่อตนเองคือการที่ทำความดีเพื่อพัฒนาคุณค่าและสร้างสรรค์ ให้ตนเองนี่มี คุณค่าขึ้นมา และเราได้ยินอยู่ประจำเดี๋ยวค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน <coughs> ถ้าคนได้มีความรู้มีความสามารถอันเกิดขึ้นจากการศึกษาเรียนรู้สังสมประสบการณ์ นั่นก็เป็นความดีของตนที่สร้างมา แล้วก็ สามารถ แปลงเป็นผลประโยชน์เป็นเงินเป็นทอง หลังจากนั้นก็ ทำความดีเพื่อสังคมหรือทำไปพร้อมกันก็ได้ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการทำความดีเราต้องรู้ต่อท่านอารมณ์ความคิดจิตวิญญาณ มีสติปัญญา ในการประกอบความดี และความดีที่ทำมาตั้งแต่อดีต คนแต่แรกนี่ก็ทำความดีมาแล้วเมื่อแต่เราเห็นอนุสาวรีย์ หรือว่าประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญต่างๆในอดีตเขาสร้างความดีเป็นตัวอย่าง เป็นอนุสรณ์สถานมั่งเป็น เรื่องราวต่างๆมั่ง จนปัจจุบันเราก็ต้องทำความดี สังคมยกย่องคนดี เพราะ ที่เคยแรงว่าโลกนี้หมุนไปได้เพราะคนดี ถ้าคนไม่ดีมากว่าคนดีนี่มันก็อยู่ไม่ได้ ก็แสดงว่าคนดีที่มีมาก แล้วในอนาคต ก็ต้องการให้ทุกคนเป็นคนดี ความดีจึงเรียกว่าเป็นอุดมการณ์สูงสุด ใน สังคม ที่สังคมหรือคนทุกคนพึงปรารถนาความดี ความดีเป็นหลักเป็นฐานที่มั่นคง สังคมจะมั่นคงได้สังคมนั้นต้องมีความดี และง่ายๆว่า ยกตัวอย่างว่าชุมชนในหมู่บ้านในตำบลในประเทศในจังหวัดในนี่ ถ้าเกิดว่า มีความดีเป็นรากฐานที่นั้นจะมีความเจริญ เพราะมีพลังในการขับเคลื่อนสังคม ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี คน ที่มีความดีมากก็สังคมนั้นก็น่าอยู่ เพราะว่า ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความคิดคำพูดการกระทำก็เป็นไปในทางที่ดี ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่า สังคมนั้นมีคนไม่ดีอยู่มากก็เป็นไปเพื่อความโลภความโกรธความหลงแล้วเบียดเบียนทำร้ายซึ่งกันและกัน เป็นรากเหง้าของอกุศล ถ้าเกิดว่าเป็นความดีก็เป็นรากเหง้าของกุศล พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้แล้ว แล้วเนื้อสิ่งอื่นไหน ที่บอกว่าควรรีบทำความดีเพราะชีวิตคนเรานั้น อยู่ไม่นาน7 วัน 7 เดือน 7 ปี นะ สัตตานังหิ วิวิตังกาโลจะ ทิหนิเขปนัง พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตหรือว่ากติของสัตว์โลกนี้ เป็นไปตามสภาวะ นะ สภาวะก็คือ ประการต่างๆดังต่อไปนี้ เมื่อเราเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องประสบพบกับความเจ็บไข้ หรือไม่สบาย นี่ประการแรก เมื่อเราเกิดมาแล้วเรากำลังเดินทางไปหามรณะภัยหรือความตาย เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราจะต้องทอดทิ้งร่างนี้ไว้กับโลก ไม่มีใคร ปฏิเสธหรือต้านทานได้ หลวงพ่อหลวงตาแพรเรียไม้นี่ท่านเคย แต่งบทกลอนไว้ให้น่าคิดว่า ให้เราพยายามนึกถึงชีวิตมัน เป็นของไม่เที่ยง ระลึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานอายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ทำให้หานอายสะดุ้งนี่ หานก็คือกล้าเผชิญหน้าต่อความจริงหรือความตาย แต่ไม่ใช่ท้าทายความตายนะแต่ว่ายอมรับความจริงเมื่อ ความตายจะมาถึง อีกบทหนึ่งไม่ทราบใครแต่งว่าดีท่านผู้ฟังที่บอกว่าอันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นพี่ต้องโล่งๆอย่าสงสัย ตึงใหญ่โตกับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน น่าคิดมากนะ <laughs> น่าคิดจริงๆนะคือเท่านี้เท่านั้น ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าล่ะ ที่บอกว่าเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี คำว่าสิ่งนี้หมายถึงว่าเหตุกับผลนั่นเอง ทำกรรมใดก็ได้ ในกรรมนั้น ทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี ไม่ว่าจะพูดกี่ครั้งที่กับ มันเป็นแบบนี้แหละ นี่คือกฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรม ที่เราท่านทั้งหลาย จะต้อง อยู่ภายใต้กฎนี้ ไม่ว่าเราจะมีจะ จนจะรวยปันพลึก อยู่ภายใต้กฎนี้ อันทรัพย์สินดินฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาลจะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพร หมายถึงว่าใครทำความดีเขาก็ ชื่นชมสรรเสริญ ท่านผู้ฟัง เรียกว่าหลวงพ่อพุทธทาส ท่านก็ได้กล่าวไว้นานแล้ว อาตมาชอบจริงคำสอนของหลวงพ่อพุทธทาสนี่ คือท่านครอบคลุมทั้งหมดเลยท่านผู้ฟัง เหมือนกับท่านได้เคยฟังธรรมะของอาจารย์ยอด อาจารย์ยอดนี่เรียกว่า ไม่ว่าอายุท่านจะ ไม่ถึง80นะ70กว่าปีท่านจากไปแล้วแต่ว่า ช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นี่ ท่านได้ถอดบันทึกธรรมะเอาไว้ ไม่ใช่เฉพาะธรรมะอย่างเดียวเรื่องเล่าชาวบ้าน นัตติกัมมะสมพลัง แต่ท่านผู้ฟังเคยได้ฟัง มีครอบคลุมทุกเรื่องเลย นี่เช่นกัน หลวงพ่อพุทธทาสนี่ ธรรมะของท่านนี่มีมากมายเลย เรียกว่ามีทุกหมวดทุกหมู่ อาจจะไม่ทุกข์หรอกไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า มีครอบคลุม แต่ว่าหลวงพ่อพุทธทาสนี่ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่ใต้ทอดธรรมะไว้เรียกว่า มากเหลือเกิน เคยมี ลูกศิษย์หรือว่านักข่าวไปสัมภาษณ์ ท่านว่า แล้วบรรลุหลวงพ่อเดียว ร้อนธรรมะไว้มากแต่งตามรับตรามา ปันเปลือ ท่านบอกว่าท่านนี่เป็นเหมือนพ่อครัว หรือก็ปรุงอาหารทำอาหารไว้หลากหลายเมนูมากมาย เหมือนที่ตอนรายการเรียนเล่งเรื่องชัน ชันบางไส้ก็มี3หน่วย บางไส้ก็มี4หน่วยบางไส้ก็มี5หน่วย สูงสุดไม่ทราบกี่ชั้นนะ เนี่ยจริงมี กับข้าวกาวว่านมากับเวลาทำบุญถวายพระ เรื่องมาการเลี้ยงกินกันในบรรดาญาติพี่น้อง กับข้าวมาก็คือได้ เลือกเมนูมา ทำความพอใจทำความชอบใจ ของผู้ใดบริโภคอาหารนั้น หลวงพ่อพุทธทาสว่าธรรมะก็เช่นกัน ท่านเป็นเหมือนพ่อครัวปรุงอาหารไว้มากมาย วันไหนนี่คนเหนื่อยอยากกินอาหารก็ได้กินทันที โอ้คิดดีเหมือนกัน เนี่ยเรื่องชีวิตท่านก็บอกว่าอันความงามมีอยู่ตามหมู่ซากผี อันความดีอยู่ศิละสละยิ่ง ความเป็นพระอยู่ที่เพียรบทเรียนจริง นิพพานดิ่งอยู่ที่ตายก่อนตายเอ่ย เนี่ยสั้นๆแต่ได้ใจความ นิพพานดิ่งอยู่ที่ตายก่อนตายเอ่ย ยกว่าตัวอย่างว่าเมื่อเวลาเรารับประทานอาหารร้อนๆกินข้าวต้มหรือว่าน้ำซุปร้อนๆกาแฟร้อนๆน้ำชาร้อนๆว่าเช้าๆปานนี้ ก็ต้องเป่าก่อน การเป่าให้อาหารเย็นหรือว่าเครื่องดื่มนั้นเย็น ของร้อนนั้นเย็น เรียกว่านิพพานแล้ว ชีวิตจิตใจก็เช่นกันท่านผู้ชม ในแต่ละวันนี้พบเรื่องราวมากมาย อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายต้องทำให้อารมณ์เย็น ถึงจะแก้ปัญหาได้ นิพพานหน่อยๆในความหมายนี้ เอาถ้าพูดถึงชีวิต สรุปเป็นธรรมะเลยว่าเราก็ประกอบไปด้วย ตาดซี่กันนา สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป อธิบาย เซ่คนน้ำก็คือตาดเซ่ตาดดินตาดน้ำตาดไฟธาตุลม ปฐวีธาตุ ธาตุดิน อาโปธาตุธาตุน้ำ เตโชธาตุธาตุไฟวายโยธาตุธาตุลม เนี่ยทุกคนก็มีธาตุเซ่เหล่านี้ สามคนแน่คืออนิจจังไม่เที่ยง ตุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง หนึ่งคนนังแครก็คือจิตหนึ่งเดียวเที่ยวไป ห้ามไปเลย ที่ห้ามคือสองคนป่าไปนี่ <laughs> ห้ามไปได้ ห้ามไปตาม บุญและบาป ที่เราทั้งหลาย ทำมาไว้ตอนมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้น อดีตที่เราทำมานี่ ก็เป็นผล ให้ปัจจุบันและอนาคต อย่าคิดว่าอดีตที่ทำแล้วมันทำแล้วจบไปนะ ทุกอย่างจะเป็นผล ตามหมายผลในภายหลังทั้งปีเลย ไม่ว่าบุญหรือบาป จะส่งผลให้เรา จึงย้ำนักย้ำหน้าว่า นายเกิดมาเป็นมนุษย์นี่บุญแล้ว มีพุทธภาษิตรองรับไว้เลยตรัสเอาไว้ว่าคิดโชมนุสสปฏิลาโภ คิดฉังมัจจานิชีวิตัง คิดฉังสัทธัมมัสวนัง คิดโชพุทธานุปปาโท คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายนี่ ได้เกิดมานี่ยาก การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก นะการมีชีวิตอยู่ก็ยาก การ อุบัติขึ้นก็ยาก ยิ่งการได้ฟังธรรมก็ยาก เมื่อแรงเด็กวันพลากรแต่ทุกครั้ง ลุงวีพอสตานี่นี่ให้โควต้ามา เรียกว่าอาทิตย์ละวัน เดือนหนึ่ง4 วันนี้เรามาพบกันธรรมา <laughs> ที่เลือกรายการเพลงรายการสปอร์ตโฆษณา เห็นไหม เรื่องบางท่านก็ รับไม่เตือนควรไม่มีโอกาสได้ฟัง บางท่านก็ได้ฟังแต่ได้ไม่ได้ฟังทุกวัน ในการได้ฟังธรรมยาก การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านี่ก็ไม่ต้องแรงนี่ 2,000 กว่าปีแล้ว ก็ยังไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไม่เสด็จอุบัติขึ้นที่ จึง เป็นความโชคดีของเรา ประการแรกได้เป็นชาวพุทธประการที่สองได้พบพระพุทธศาสนา เราจึงมีโอกาสได้ บำเพ็ญกัลยาณธรรมหรือคุณงามความดี นะ จึงควรทำความดีให้มากโดยการ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้ทานคือให้สิ่งที่เรา มีความพร้อม ไม่ เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำทานโดยความ สบายอกสบายใจ การรักษาศีลคือการควบคุมกายวาจาใจให้มีความเรียบร้อย เป็นไปตามระบบระเบียบของสังคม กฎเกณฑ์กติกาที่ดีงาม การภาวนาไม่คือทำจิตใจให้ มีความสุข ทำจิตใจให้มีความเจริญ โดยอาศัยคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง หากทำได้ปนี้ เราก็จะมีความสุขมีความดีอยู่ทุกวันคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปมาสู่สถานที่ดี เอาละท่านผู้ฟังวันนี้เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายนี้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังจิต ที่ผ่องใส เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม คิดหวังสิ่งใดที่ดีก็สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกฐาน พบกันอีกครั้ง วันพระหน้า เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 แรม 8 ค่ำเดือน 4 เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า เตละปัตตัง ยถา ปริอริยะ เอวังสจิตตะ